โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวก พิคเอค ครับนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม พิคเอค ครับเหมือนเดิมเช่นเคย โอเคมาถึงก็ได้อันติเลยเว้ยเดี๋ยวผมกดลูกเต่าแป๊บ เอ๊ะได้ เย้ได้ magma block คือ magma block เนี่ยมันหายากมากเพราะฉะนั้นผมขอ เย่ได้ magma block มาเลย magma block รู้สึกว่าจะอยู่ในเหมือนด่าน ไหนก็ไม่รู้แหละ โอเค ได้เวลาใช้ ulti ยา โอเคมาสู้บอสเลย อือฮึ B B 64โอ้ นี่ครับมันจะทำให้หน้าจอเราแตก เอาบัก วัด ไม่กินค้างอ่ะ นี่ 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 ต่อยต่อยต่อย เสียงเหมือนไฟเลยอีอีโอ นี่ โอเคตาย เปิดหีบ ว้าว มีให้ซื้อนี่ด้วยแต่ตูไม่ซื้อ ไม่ โอเค เพราะตัวต่อไปเป็นก้อนเนื้อกระโปง ต่อไปต้องใช้อะไรนะอ๋อไฟแดง อันนี้อันไหนวะเดี๋ยวดูใหม่ อันไหนดูไหม อิดนี่หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมซื้ออันหนึ่ง เดี๋ยวผมไปซื้ออีก44ใช่ไหมตะกี้โอเคเดี๋ยวมาโอเคอันนี้ถูก โอเค โอเค โอ้ creeper มา เดี๋ยวผมขอเปิดหีบแป๊บ ไม่ โอเค ถ้ามีอะไร มากูไม่สนใจ กูจะซื้อให้หมด มา อัปเกรดก่อน นี่คืออะไร เออ ช่างมันนะ
ตอนที่ขึ้นรถกระบะมาด้วยนะคะ ได้ลองไปทำกับเพื่อนมาก็คิดว่ามันจะง่าย
พูดเรื่อยๆฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก โอเคมาตีบอสเล่นๆ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะ บ๊ายบาย กดไลค์กด sub กันด้วยนะ